สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ช่องนายเป็นต่อนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าถึงเรื่องความเป็นตัวเองนะครับ 20 Facts About Me ก็คือเป็นตัวตนของผมชีวิตของผมครับ 1. ชื่อจริงนะครับผมชื่อรุ่งโรจน์สุวรรณธาดาครับ 2. ผมชื่อเล่นต่อครับ แต่ปัจจุบันนี้นะครับเพื่อนๆเรียกเป็นต่อเพราะว่า ตอนที่ผมเรียนมหาวิทยาลัยนะครับมีเพื่อนในห้อง2คนชื่อต่อครับมีต่อขาวกับต่อดำข้อ3ระหว่างทะเลนะครับกับป่าผมชอบเที่ยวป่ามากกว่านะครับเพราะว่าไม่มีสัญญาณโทรศัพท์แล้วมันก็ เงียบสงบ ข้อ4นะครับผมเป็นคนที่นอนดึกแล้วก็ชอบตื่นเช้าครับ5ครับ ผมชอบมวยไทยมากครับ เพราะมันมันมากเฮ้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  เฮ้เฮ้ ชอบครับสนุก ข้อ6ผมหลงไหลนะครับในศิลปะของลูกโป่งคือชอบมากสามารถได้กินเดินนั่งนอนไปไหนมาไหนมีแต่ลูกโป่งนอนก็นอนกับลูกโป่งตื่นมาก็เจอลูกโป่งสายมาก็เล่นกับลูกโป่งผมทำได้ทั้งวันเลยครับที่7นะครับสำคัญมากนะครับ ผมเกิดที่อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด บอกว่าภาษาอีสานได้อยู่ครับแต่ว่าเว้าบ่ค่อยเก่งปานใดครับผมที่8นะครับตอนเป็นเด็กผมดื้อมากเพราะว่าพ่อผมเป็นผู้ใหญ่บ้านครับแล้วก็ ผมเคยไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ไม่จ่ายเงินครับ9ผมถูกส่งไปอยู่โรงเรียนประจำครับที่โรงเรียนมหาไทยชายนะครับจังหวัดขอนแก่นที่10นะครับผมเคยเป็นตัวตลกบิดลูกโป่งในร้านอาหารครับเพื่อที่จะแลกกับทิปครับก็คือ แลกตังค์นั่นเอง7เคยไปแข่งขันลูกโป่งในต่างประเทศครับแล้วก็ได้รับรางวัล พอเขาประกาศผลให้ได้รับรางวัลนะครับ ฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องมีคนนะครับเดินมาสะกิดผมแล้วบอกว่าเฮ้ยยู ไปรับรางวัล2ผมไม่ค่อยชอบขับรถ แต่ผมชอบนอนในรถครับ13ผมพูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะครับแต่ผมไปใช้ชีวิตในประเทศเกาหลี45วันโดยใช้ภาษาใบ้ครับ หิวข้าว อาหารสุดโปรดของผมนะครับนั่นก็คือ ส้มตำ แล้วผมก็สามารถที่จะกินมันได้ทุกวัน ร้านไหนเด็ดร้านไหนดังนะครับผมไปกินมาเกือบจะครบทุกร้านแล้วครับ 5 มีรายการทีวีนะครับมาถ่ายผมเยอะแยะมากมายมากแต่ว่ามีรายการที่ผมชอบมากที่สุดนั่นก็คือรายการฝ่าวิกฤตกับอาจารย์กิตกาครับผมมีความรู้สึกว่าดูแล้วมันสนุก ข้อ16ผมจะมีความสุขมากเวลาที่ได้เข้าไปสอนเด็กๆทำลูกโป่งนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่มีเด็กๆเยอะๆเยอะๆแล้วก็สอนเขาบิดสอนเขาทำไปด้วยนะครับผมมีความสุขมาก ข้อ17นะครับผมขับมอเตอร์ไซค์ ไม่เก่งเท่ากับขับจักรยานนะครับ18นะครับผมมีหนังสือนะครับ Pocket Book เป็นของตัวเองนะครับทั้งหมด4เล่มครับบิดลูกโป่งมหัศจรรย์ลูกโป่งบิดเล่นง่ายบิดขายรวยบิดลูกโป่งมหัศจรรย์เวอร์ชัน2แล้วก็ Let's Go Balloon Party ครับ4เล่มวางขายที่นายอินแพร่ B2S ทุกสาขาครับ เสียดด้วย 19 นะครับ คติประจำใจของผมคือทำไม่ได้หรือไม่ได้ทำเขียนเหมือนกันนะครับ แต่มันอยู่ที่เราว่าเราจะลงมือทำมันหรือเปล่า แค่นั้นเอง วันว่างของผมนะครับ ถ้าสมมติว่ามีเวลาว่างยาวๆ ผมจะชอบไปนั่งสมาธิปฏิบัติธรรม มันจะทำให้จิตใจผมสงบ เยือกเย็น และนี่แหละครับก็เป็น 20 Facts about me นะครับ หรือว่าเป็นเรื่องจริงนะครับ ที่หลายคนยังไม่รู้นะครับ ในตัวของผม แล้วพบกันใหม่นะครับ กับคลิปต่อไปครับ ไปแล้วครับ